ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึงว่าพระเยซูเจ้า พูดถึงเรื่องความคิดที่ไม่ดี การล่วงประเวณี แล้วก็พระองค์พูดสั้นๆก็คือว่าถ้ามือของท่านเนี่ยเป็นเหตุให้ท่านทำบาปตัดมันทิ้งเสีย พี่น้องที่ไม่เคยได้ยินประโยคนี้อาจจะตกใจ บอกจะตัดได้อย่างไรคนเราอะเพราะถ้าตัดไปแล้วจะเอาอะไรไปทำมาหากินอะไรเล่า ความจริงที่พระเยซูเจ้าพูดในวันนี้ ก็อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจลึกซึ้งว่าการที่ใครคนหนึ่งทำบาปนั้น มันไม่ใช่มือเท้าแขนหรือตาหรือหูที่ทำบาปแต่ตัวเราทั้งครบ และตัวเราทั้งครบนี่เริ่มต้นจากที่สติปัญญาของเราไงครับอำเภอใจของเรานั่นแหละ เพราะมือก็ไม่มีอำเภอใจ แล้วก็เท้าของเราก็ไม่มีเสรีภาพในการทำอะไรนอกจากจะได้รับคำสั่ง จากศูนย์กลางก็คือสมองของเรา ฉะนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าพูดถึงมือพูดถึงตาพูดถึงอะไรต่อมีอะไรเนี่ยว่าถ้า ส่วนใดส่วนหนึ่งทำบาปแล้วควักทิ้งหรือตัดทิ้งเสียยังดีกว่าปล่อยให้ร่างกายทั้งหมดตกนรก นี่ก็คือว่าพระองค์อยากจะบอกว่า ถ้าลึกเข้าไปแล้วก็คือต้องพยายามที่จะสลายความคิดที่ไม่ดีในใจของเรา เพราะทุกครั้งที่เราทำบาปนั้น มันมีเมฆของความชั่วร้ายก่อตัวอยู่ในจิตใจของเราก่อนจริงไหมพี่น้อง จากนั้นก็มีความปรารถนาและถ้าเราปล่อยมันไปอีกความปรารถนานั้นเป็นกิจการและกิจการเหล่านั้นก็เป็นสิ่งชั่วร้ายทั้งหมด จะไปบอกว่ามือแขนยิงคนอื่นแต่ว่าตัวไม่ยิงไม่ใช่ หรือว่าจะว่าคนอื่นเนี่ยไอ้ใครคนหนึ่งไปขโมยเนี่ยบอกว่านี่แขนขโมย แล้วก็ตัวเองไม่ได้ขโมยก็ไม่ใช่ นี่มีบางประเทศ ที่เขา ลงโทษ คนผิดเนี่ยอย่างเช่นคนขโมยเขาตัดนิ้วไปเรื่อยๆจนในที่สุดตัดมือ คล้ายๆกับว่านี่มือนี่แหละเป็นเหตุแต่ความจริงแล้วพี่น้องก็รู้เหมือนพ่อนั่นแหละก็คือว่า เหตุทั้งหมดนั้นไม่ใช่อยู่ที่มือที่เท้าหรือที่ส่วนใดส่วนหนึ่งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งแต่มันมาจากสมองจากจิตใจของเราจากอำเภอใจของเราว่านี่ ปล่อยความชั่วเข้ามาตั้งเขาแล้ว แล้วก็พัฒนามันไปจนถึงความปรารถนาเมื่อเป็นความปรารถนาและเป็นกิจการเมื่อนั้นน่ะจิตใจของเราก็พังพินาศเลย ทุกส่วนของร่างกายก็จะพังพินาศไปด้วย ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อพระเยซูเจ้าพูดแรงๆอย่างนี้ก็เพื่อจะได้เตือนพวกเรา เราจึงขอพระองค์ว่าข้าแต่พระเป็นเจ้าโปรดช่วยพวกลูกให้ตระหนักดีว่า ทางที่ดีที่สุดในการที่จะทำร้ายหญ้าแพรกที่เกิดขึ้นในสวนในจิตใจของลูกนั้นก็คือการปลูก ต้นไม้ที่ประดับประดาที่สวยงามเข้ามาแทนที่ของหญ้าแพรกเหล่านั้นในจิตใจของลูกจะทำให้จิตใจของลูกนั้นงดงามคิดแต่สิ่งที่ดีๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์